วิโรจน์ส่งหลักฐานส่วยสติกเกอร์ถึงมือจเรตำรวจหวังเจ้าหน้าที่ขยายผลเชิงลึก เอาผิดคนเกี่ยวข้องบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประกอบการสุจริตวันที่ 8 มิถุนายน 2566 วิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลพร้อมด้วย สุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและอภิชาติไพรรุ่งเรือง ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อนำเอกสารหลักฐานกรณีส่วยสติกเกอร์ที่สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยมอบให้พรรคก้าวไกล ส่งต่อให้จเรตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ผู้บังคับบัญชาการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงวิโรจน์ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าวันนี้ได้รับการประสานงานที่ดีทั้งจากจเรตำรวจแห่งชาติและตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางที่เข้าร่วมรับเฟ่อ่างด้วยโดยตนได้นำข้อมูลเบาะแสเบื้องต้นที่รวบรวมจากสองส่วน คือจากพลเมืองดีและจากสหพันธ์การขนส่งทางบกซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้อมูลปลายทางส่งให้จเรตำรวจแห่งชาติเพื่อให้เกิดการขยายผลข้อมูลและการสอบสวนเชิงลึก วันนี้จึงเหมือนเป็นการทวนสอบข้อมูลว่าตรงกันหรือไม่ เพื่อให้ตำรวจดำเนินการด้วยความมั่นใจยิ่งขึ้นวิโรจน์กล่าวว่าความคาดหวังจากการยื่นข้อมูลครั้งนี้เบื้องต้นคือหวังว่าการรังควานกลั่นแกล้ง รังแกสร้างความเดือดร้อนเพื่อเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการที่สุจริตต้องเบาบางลงหรือหมดไป และนอกจากส่วยสติกเกอร์เรายังหวังว่าการเรียกรับผลประโยชน์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง จะทุเลาลงและหมดไปเช่นกันเช่นการพิจารณาดำเนินคดีกับผู้สนับสนุนการบรรทุกเกินน้ำหนัก วิโรจน์กล่าวต่อว่าอีกประเด็นที่จะหารือกับจเรตำรวจแห่งชาติคือการค้าสำนวนของพนักงานสอบสวนบางคนปัจจุบันพิกัดน้ำหนักบรรทุกอยู่ที่ 50.5 ตันแต่บางครั้งเมื่อเข้าด่านชั่งน้ำหนักรถบางคันเกินมา 100-200 กิโลกรัมซึ่งโดยพฤติการย่อมรู้ได้ว่าไม่ได้มีเจตนาบรรทุกน้ำหนักเกินเพราะถ้ามีเจตนา มักจะเกินไปหลายสิบตันแต่ด้วยกฎหมายที่มีโทษถึงริบรถทำให้พนักงานสอบสวนบางคน ระบุเรื่องน้ำหนักเกินลงในสำนวนและเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการว่าถ้าจะไม่ใส่ข้อความนี้ต้องจ่ายผลประโยชน์โดยบางกรณีที่ไปถึงชั้นศาลพบว่ามีการพัวพันไปถึงอัยการบางคนด้วย อย่างไรก็ดีต้องย้ำว่าเรื่องนี้ไม่สามารถเหมารวมเจ้าหน้าที่หรือผู้ประกอบการทุกคนได้ ผู้ประกอบการบางคนทำเพราะจำยอมดังนั้นวันนี้เรากำลังต้องการทำให้ทุกอย่างมีความโปร่งใสร่วมกันด้านพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติสตช.ได้มอบหมายให้จเรตำรวจดูแลเรื่องนี้ขณะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็มีคณะทำงานดูแล เพื่อดูว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องพาดพิงใครบ้างยืนยันจะทำหน้าที่ให้ดีและเร็วที่สุด ใครที่กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นตำรวจทางหลวงหรือตำรวจส่วนอื่นต้องรับผิดชอบ โดยหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถส่งมาได้เบื้องต้นวางกรอบในการทำงานไม่เกิน 15 วัน